สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ Crossbreed Thailand Official นะครับ จะมา พาทุกคนนะครับมาดูการให้อาหารเย็นนะครับ อาหารเย็นของปลาหมอสีที่ฟาร์มมื้อนี้ จะเป็นหนอนแดงแช่แข็งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพามาดู ปลาที่ฟาร์มด้วยนะครับ ว่าตอนนี้มีปลาสวยๆตัวไหนกันบ้างนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูปลากันนะครับ ก็นี่ฮะถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหานะครับ อาหารเม็ดนะครับ คุณภาพดีนะครับ แนะนำนี่เลยครับของ ซี แซด Aqua Product นะครับ มีทั้งเร่งโหนกเร่งแดงเร่งมุกนะครับเร่งสี two-tone แร่ธาตุ High Active ตัวนี้ก็มีนะครับยังไงก็เข้ามาสั่งซื้อกันได้นะครับ ที่ตัวแทนจำหน่ายของ ซี แซด Aqua Product นะครับ หรือจะสั่งที่ The Great Crossbreed กันได้ก็ได้นะครับ อันนี้นะครับนี่ก็จะเป็นหนอนแดงแช่แข็งนะครับ นี่เดี๋ยวเราก็จะให้ปลา นี่ฮะการให้ปลากินกับมือแบบนี้ก็มันก็จะเป็นการสร้างความคุ้นเคยให้กับเจ้าปลาด้วยนะครับ ให้เขาคุ้นเคยกับเรานะครับ ไม่ขี้กลัวไม่หลบมุมนะครับ นี่แล้วก็เป็นเหมือนการสร้างความไว้ใจให้กับปลากับคนเลี้ยงด้วยนะครับ นี่ นี่ครับ มาดูเจ้าตัวนี้กันบ้าง มามากินแล้ว นี่ฮะ หนอนแดงก็เป็นอาหารสดชนิดหนึ่งนะครับ ที่นิยมให้กับพวกปลาสวยงามกินโดยเฉพาะปลาหมอสีนะครับ ก็อาหารสดที่ที่คนเลี้ยงปลาหมอสีนิยมให้ก็จะมีหลักๆมีสองอย่าง ก็คือหนอนแดงกับไรทะเลนะครับ อ่านี่ครับ นี่ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่ง เจ้าตัวนี้ยังไม่ค่อย ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะครับ ยังกลัวๆอยู่แต่ถ้าเกิดเราให้อย่างนี้บ่อยๆก็เดี๋ยว เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมากินกับมือนะครับ นี่เจ้าตัวนี้เป็น หัววัวฮอนนี่ครับหัวใหญ่มาก เลี้ยง flower horn นะครับแดงๆหัวใหญ่ๆหัวโหนกๆแบบนี้ตัวเล็กจิ๋วเดียว นี่ฮะดู สนุกมากนะครับนี่เจ้าตัวนี้ อันนี้เราเพิ่งเอาขึ้นมาจากช่องฟอร์มนะครับก็เดี๋ยวรออีกหน่อยแต่หัวนี่แบบดีดมากเลยนะครับเดี๋ยวเราจับให้ดู แฟบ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  นี่ ดูหัวสิครับนี่ หัวใหญ่มาก นี่ฮะ ตัวจิ๋วเดียว แต่หัวแบบเป็นลูกเลยนะฮะหัวเบ้อเร่อเลย นี่นะครับเดี๋ยวเราไปให้ตัวต่อไปกันนะครับ นี่นะครับ การให้หนอนแดงนะครับ มันก็จะช่วยทำให้ ปลาเนี่ยตัวมัน firm ขึ้นตัวมันหนาขึ้นนะครับ เพราะว่าหนอนแดงเนี่ยมัน เป็นอาหารที่มีโปรตีนสูงนะครับ ก็จะช่วยทำให้ปลาเนี่ย firm ขึ้นนะครับ ตัวหนาขึ้น แล้วก็หัวเดินเดินเร็วเดินดีขึ้นนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเล็กอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่แววดี นี่แต่ว่าเพิ่งเอาขึ้นมาจากช่องฟอร์มนะครับ ก็เลยยังดูตื่นตื่นอยู่ นี่ แต่ว่ามุกที่หัวสวยเลยนะครับ นี่ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ สวยเลยนะครับ เนื้อมุกทูโทนนะครับ รอแค่ หัวนะครับว่าจะมาเมื่อไหร่ นะครับ เออ อันนี้จะเป็น Flower Horn นะครับ ตัวนี้ ต้องรอหัวเดินอีกหน่อยนึง สำหรับเจ้า Flower ตัวนี้นะครับ พวกปลาหมอสีนี่เป็นปลา ที่กินเนื้อนะครับ โดยธรรมชาติอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันจะชอบอาหารสดมากๆนะครับ นี่ครับ หนอนแดงนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากจะหามาให้ปลากินบ้างก็ มันจะมีขายตามพวกร้านขายอาหารปลานะครับ ที่เขาจะเป็นหนอนแดงแช่แข็งแบบแพ็คนะครับ แต่ว่าไอ้ที่ผมใช้อยู่เนี่ย ผมสั่งมาจากฟาร์มนะครับ ฟาร์มแบบโดยตรงเลยนะครับ เขาจะขายมาเป็น เอ่อ เป็นแบบแช่แข็งที่อยู่ในถุงซิปนะครับ ถุงละครึ่งโลนะครับ สั่งมาใช้ทีก็สั่งมาทีละห้าโลนะครับ ก็ใช้ได้เกือบเดือน นะครับ นี่มาดูเจ้าตัวนี้ หัวเดินดีมาก นี่ฮะ เดี๋ยวต้องบำรุง บำรุงสักหน่อย นี่เจ้าตัวนี้ นี่หัวใหญ่มากเลยครับสำหรับเจ้า เจ้าตัวนี้ ตัวนี้สายเลือด เอฟ สอง นะครับนี่ เฮ้ยเดี๋ยวเรามาดูพี่ใหญ่กัน นี่ครับ อ่าพี่ใหญ่ของเรา นะครับนี่เอาไปเลยก้อนโตๆเลย ตัวนี้นี่ถ้าเกิดว่าคนที่ติดตามช่อง Crossbreed Thailand Official มานะครับ จะเห็นเขาตั้งแต่แบบ เล็กๆเลยนะครับ จะเห็นพัฒนาการของเจ้าปลาตัวนี้มาตั้งแต่ตอนที่แบบเราเริ่มเลี้ยงจากปลาที่ขยับจากช่องฟอร์มมานะ ตัวจิ๋วเดียวนะครับ หัวยังไม่มาเลยนะครับ จนตอนนี้ เจ็ดจุดห้า นิ้วแล้วนะครับ ผ่านงานประกวดมาหลายงานนะครับ ได้มาหลายรางวัลแล้ว นะครับสำหรับเจ้าปลาตัวนี้นะครับ เป็นพี่ใหญ่ของฟาร์มเลยนะครับ อันนี้ก็ Flower Horn นะครับ เป็น Flower Horn นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นนี่ฮะเป็น Flower Horn อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นสายเลือดที่ฟาร์มเราพัฒนาขึ้นมานะครับ เจ้าตัวนี้ เราเตรียมไว้จะทำไว้เป็นพ่อปลา นะครับ เจ้าตัวนี้สวยนี่ครับ ดูกัน นี่ สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่ถามเกี่ยวกับการให้อาหารนะครับว่า ผมให้ปลากินอะไรบ้างนะครับก็ ก็จะสลับกันนะครับก็จะมีอาหารเม็ดกับหนอนแดงนะครับอาหารเม็ดก็จะใช้ของ ซี แซด นะครับก็จะต้องดูว่าปลาแต่ละตัวที่เราให้อ่ะเขา เราจะเร่งเราจะเสริมเขาในเรื่องอะไรนะครับ แล้วเราก็ให้ สูตรนั้นๆให้กับเขากินนะครับ นี่ครับ ปลาหมอสีนี่ถ้าเกิดว่าได้อาหารที่มันมีโปรตีนสูงๆนะครับตัว firm ๆเนี่ย มันก็จะสวย สวยขึ้นนะครับดีกว่าแบบปล่อยให้มันผอมแห้งกระหล่องกล่องนะฮะ อืม อันนี้ก็เป็น กำฟ้าอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่เป็น flower ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น เอฟ สอง เจ้าตัวนี้แดงดีมากนะครับแดงดีแดงสดเลยนะครับนี่เจ้าตัวนี้ มาแล้วเห็นอาหารแล้วนี่ครับขึ้นมากินแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการ นี่พามา ให้อาหารมื้อเย็นนะครับให้กับเจ้าปลาที่ฟาร์มนะครับ นี่นะครับกินอร่อยเลยนี่พี่ใหญ่ของเรานะครับ โอ้สวยมากนะครับ ได้ยินมาว่าช่วงนี้นะครับมีข่าวงานประกวดใกล้เข้ามาอีกแล้วนะครับเห็นว่าจะมีตอนต้นเดือนกันยานะครับ ก็ เดี๋ยวเรารอฟังข่าวนะครับเห็น แวบๆว่าทางชมรมนะครับเขาประกาศ วันและว่าจะสมัครปลาแต่ละรุ่นวันไหนยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับที่ The Great Crossbreed นะครับเราก็มีการ จัดพื้นที่ของนี่ฮะของที่ฟาร์มใหม่เพื่อเตรียมเปิดเป็นหน้าร้านนะครับเดี๋ยว คลิปต่อๆไปนะครับเราจะมารีวิวนะครับว่าที่ร้านเนี่ยจัดโซนยังไงแล้วก็มีการเดินระบบท่อลมยังไงบ้างนะครับโดยที่ ระบบลมทั้งหมดเนี่ยเราใช้ปั๊มนี่ครับตัวนั้นตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวว่าระบบท่อเนี่ย เราเดินอย่างไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกัน นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เป็นการให้อาหาร อาหารเย็นให้กับเจ้าปลานะครับที่ฟาร์มนะครับ ไม่มีอะไรมาก นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ฟังแล้วก็ชอบเนื้อหาของเรานะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช anel ของเราด้วย ตอนนี้ เก้าพันเจ็ดร้อย Subscribe แล้วนะครับ ใกล้จะถึงหมื่นแล้วนะครับ แล้วก็นี่ฮะก่อนจากไปถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้ ตู้สีน้ำสวยๆแบบนี้นะครับ ขับสีผิวปลาแล้วก็ มีการ tanning ผิวปลาให้มันแดงสดแดงชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่เลยครับ แนะนำหลอดไฟ แอล อี ดี ที สิบ นะครับ ของทาง Aropat นี่ฮะ ก็ทักไปสั่งซื้อกันได้นะครับที่ Facebook Page ของ Aropat นะครับ ก็มีหลอดของตู้หลายขนาดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตู้ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ นิ้วไปจนถึง หกสิบ นิ้วเลยนะครับ ก็มีทุกขนาดเลยนะครับ ยังไงก็ทักไปสั่งซื้อกันได้ โอเคครับ วันนี้ก็พอเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากให้เราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ ก็ คอมเมนต์มาบอกเราได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ